สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้พามาเมืองคูโบต้าค่ะ หลังจากที่อ่าแก๊งรถไถสี่คันเนาะค่ะเนาะบุกผานสามให้แล้วอ่าคูโบต้าหน่อยคูโบต้าเพิ่นกะมาพรวนผานเจ็ดต่อค่ะเพิ่นสิยกล่องปลูกแตงโมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะ เมืองรถใหญ่มาแล้วมามื้อนี้ค่ะมาเมืองรถน้อยค่ะคล่องโตค่ะใส่งานดีค่ะมาเมืองค่ะ รถน้อยคูโบต้าค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ คูโบต้านะคะเนาะ ไถผานพวนค่ะผานเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ คูโบต้าหาศูนย์ค่ะคูโบต้าหาศูนย์นี่นี่ ค่ะเอาเมืองกันค่ะคูโบต้าหาศูนย์ค่ะ โอ้โหโอ้โหคูโบต้าหาศูนย์เนาะค่ะเนาะ ลงผานเจ็ดค่ะ เอาผานหกตัวนี้ เอาเพิ่นลงผานหกตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้แห้งดีแท้ค่ะโอ้ โอ้เพิ่นลงผานหกค่ะบ่แม่นผานเจ็ด โอ้ หาศูนย์ค่ะหาศูนย์คูโบต้าหาศูนย์ค่ะ โอ้เรียนไปทวนๆงงๆเลยว่ะค่ะ โอ้ พูนค่ะไปแล้วค่ะ โอ้เพิ่นไถผานหกค่ะบ่แม่นผานเจ็ด มันบ่แม่นรถใหญ่เนาะค่ะเนาะรถหาศูนย์ ลงผานหกค่ะเตรียมยกล่องปลูกแตงโมค่ะ นี่แหละค่ะพื้นที่ใกล้น้ำค่ะเพิ่นสิปลูกแตงโมค่ะ เนี่ยค่ะใกล้น้ำมูลแล้วค่ะนี่ มาค่ะรอเมืองอยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวก็มาค่ะพุ่น ทวนทวนทวนขี้ดินไงง่องอยู่พุ่นค่ะ พูนค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะอ่ากำลังได้มาเห็นช่องไร่ธนพรกำลังได้มาเมืองช่องไร่ธนพรเทียแรกกะ อ่าอยากจะเกริ่นให้เข้าใจก่อนเนาะค่ะเนาะว่าช่องไร่ธนพรนี่เฮ็ดเกี่ยวกับรถไถค่ะกับรถหกล้อค่ะบูบูมันๆค่ะมีให้เมืองทุกคลิปมีให้เมืองทุกมื้อค่ะก็ติดตามได้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ค่ะติดตามได้ค่ะคำว่าติดตามอยู่อ่าอยู่ขวามือเนาะค่ะเนาะที่ตัวหนังสือสีแดงๆนะคะติดตามได้ค่ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะที่ช่องไร่ธนพรลงค่ะอ่าส่วนมากก็สิลงบูบูมันๆเกี่ยวกับรถไถนี่แหละค่ะแก๊งรถไถค่ะ มื้อนี้ก็พอดีแก๊งรถไถเพิ่นลงผานบุกผานสามใบแล้วเนาะค่ะเนาะนี่พื้นที่เพิ่นบุกผานสามใบให้แล้วเรียบร้อยผานสามใบยี่สิบหกบัดนี้ก็คูโบต้าเนาะค่ะเนาะคูโบต้าเพิ่นสิปลูกป่าปลูกแตงค่ะเพิ่นก็มาลงผานหกต่อค่ะ นี่แหละค่ะคูโบต้าห้าศูนย์เด้อค่ะนี่ คูโบต้าห้าศูนย์มาลงผานหกค่ะ นี่ค่ะ ขี้ดินไงง่องมาเลยค่ะทวนทวนไงง่องเลยค่ะ โอ้ โอ้ ลงผานหกดีเนาะค่ะเนาะนี่เนาะคูโบต้าค่ะรุ่นนี้ค่ะ ผานพวนลงดีขนาดเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เลียนปันเลียนถนนลาดยางเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อืม เห็นไงง่องคือกันค่ะ นี่ค่ะขี้ดินไงง่องเลยค่ะ ไงง่องเลย KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะรุ่นนี้ ลงผานหกค่ะ โอ้ โอ้ เหยียบอย่างเดียวตัวนี้ โอ้ บูขนาดเลยค่ะ โอ้ ขี้ดินในง่องเลย เหยียบอย่างเดียวเลยค่ะ เพิ่นเหยียบอย่างเดียวเลย โอ้ พุ่นน่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพุ่น โอ้ แน่นอนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นทั้งรถหกล้อถ่ายให้เบิ่งภาพมุมสูงค่ะ เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ เบิ่งภาพมุมสูงกันค่ะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนในเด้อค่ะเด้อ พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นค่ะ KUBOTA ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ นี่เด้อค่ะ บรรยากาศ ภาพเมืองบรรยากาศรอบนอกกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อู้ บรรยากาศอย่างดีเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้างน้ำมูลเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ รอบนอกนี่มีแต่น้ำมูลเลยค่ะนี่ เต็มเลยค่ะ มาไถนานี่ได้บรรยากาศอย่างคักเลยค่ะ โอ้โบแมนมาไถนาค่ะ มาไถให้ให้เพิ่นเพิ่นสิปลูกแตงค่ะ ได้บรรยากาศอย่างคักอย่างดีเลยค่ะนี่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามเราชมช่องไหลธนพรมาตลอดค่ะ ขอบคุณอีหลีจากใจเลยค่ะ มื้อนี้มื้อหยุดราชการเนาะค่ะเนาะ ไหลธนพรก็เลยได้มาลงคลิปให้เบิ่งอยู่หมดมื้อเลยค่ะ มื้อนี้วันหยุดพิเศษค่ะ บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ มื้อไหนไปโรงเรียนก็มาถ่ายคือเก่าเลยค่ะ เลิกเรียนปุ๊บก็ฟ้าวแล่นมาลงลงมาเลยค่ะ มาเบิ่งรถไถเลยค่ะ ได้ลงให้เบิ่งทุกมื้ออยู่แล้วค่ะ ชีวิตครูบ้านนอกก็มีความสุขจั่งซี้แหละค่ะ ใช้ชีวิตแบบซี้มีความสุขหลายค่ะ อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอเนาะค่ะเนาะ มีความสุขหมดแหละค่ะ ถ้าใจเราเป็นสุขเนาะค่ะเนาะ มีความสุขก็สิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่ใจเป็นสุขก็มีความสุขแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ มาแล้วค่ะ มุมสูงค่ะ มุมสูง KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ นี่ค่ะ ลงผานหกค่ะ ผานหก นี่ ให้มือใกล้ค่ะ นี่ค่ะ พวนผานหกค่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแสดงว่าตั้งตั้ง ตั้งผานไว้แล้วก็ขี่เหยียบอย่างเดียวได้นี่ค่ะเนาะปุ่นอะบูขนาดเลยค่ะไปทวนทวนเลยค่ะปุ่น โอ้ ข้าวเดียวก็สิแล้วแล้วนี่ค่ะนี่แล่นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ ไถผานพวนนี่แป๊บเดียวแล้วเลยค่ะผานหกนี่ค่ะ KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะโอ้สุดยอดค่ะมึง เหมาะสำหรับงานพวนเนาะค่ะเนาะรถรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะไถพวนนี่สบายเลยค่ะนี่ไถพวนอันน้ำก้นรถใหญ่เพิ่นไถนี่เนาะค่ะเนาะ ให้รถใหญ่หกหาก็อันแปดหาหรือว่าเจ็ดหานี่เพิ่น ลงผานสามให้ก่อนแล้วบัดนี้ อ่ารถหน่อยเนาะค่ะเนาะรถหน่อยจังรุ่นหาศูนย์นี่กะ มาลงผานพวนค่ะใบ อ่าผานพวนไอ้ ผานหกจังซี่เนาะค่ะหรือผานเจ็ดจังซี่เนาะค่ะมันสิง่ายเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ฝุ่นไปทวนๆอาลาดเลยค่ะ ลงง่ายเด้อค่ะนี่ถ้าเพิ่นลงให้แล้วจังซี่เนาะโอ้ตีดินค่ะตีดิน ให้มันเสมอริบเลยค่ะนี่ เสร็จจากนี้แล้วเพิ่นก็สิยกล่องได้อค่ะนี่ปลูกแตงโมค่ะ นี่แหละค่ะโอ้รถมาแล้ว บ่ได้ฮอดสิบนาทีดอกเด้อค่ะนี่ อ๋อเพิ่นไปนี่ได้อยู่ ไปนี่ได้อยู่ ไปนี่ไหมคะนี่ มาได้ค่ะมาได้ค่ะมาได้ สี่คูณสี่ปานนี้เป็นยังสิมาบ่ได้ เออ โฟวินสี่คูณสี่ไปได้ค่ะไปได้ไปเลยค่ะไปเลย เออ นี่ค่ะ รถป้าแตงเพิ่นค่ะนี่ ไปเลย นี่ค่ะบรรยากาศข้างริมมูลโอ้ เย็นสบายมีความสุขหลายค่ะถ้ามื้อไหนมื้อหยุดนะคะเนาะมื้อหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนจั่งซี้ข้อยก็มานอนอยู่พี้แล้วค่ะ ยามเว็นก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายคลิปแล้วๆก็มาลงคลิปยามแลงลงคลิปแล้วๆก็หุงข้าวหุงน้ำกินข้าวกินน้ำ กับหมู่คนขับรถเพิ่นแล้วก็นอนอยู่พี้แล้วค่ะ เฮ็ดเต็นท์นอนอยู่นี่แหละค่ะข้างมูลเนี่ยค่ะข้างน้ำมูลนี่แหละค่ะ มีความสุขสำบายดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะบรรยากาศแบบซี้นี่โอ้ยมักหลายค่ะ เป็นครูบ้านนอกนี่ก็ภูมิใจเลยค่ะมีความสุขแล้วค่ะอู้เบิ่งหมาตัวนี้เพิ่นนำก้นรถปิกอัพบ่ทันค่ะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆบ่ต้องไปดอกไอ้หล่ากลับมากลับมา ยืนแล้วบ่ต้องไปนำเขาดอกมาท่าเขาอยู่เต็นท์พี่ มามามา โอ้พุ่นค่ะรถปิกอัพเพิ่นไปเพิ่นนำก้นรถมาพู้น เออกลับมาแล้วกลับมาแล้วเออ ไปท่าเขาอยู่เต็นท์เด้อลิ้นห้อยหมดแล้วนี่ นำก้นเขาเฮ็ดหยัง ไปไปไปถ่าเขาอยู่เต็นท์พุ่นนะ มาค่ะ มาแล้วค่ะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ นี่ค่ะ บูบูมันมันมีให้เมืองทุกมือค่ะ เห็นบัวหาหาศูนย์เขาก็บูคือกันค่ะ พูนน่ะเลียนปันจรวดพูนแล้วค่ะ เลียนพวกปันเลียนถนนลาดยางพูนแล้วลงผานหกนี่ค่ะอู้แน่นอนค่ะแน่นอน นี่ล่ะหมาตัวนั้นไปทางไหนล่ะ ไปลากลับบ้าน กลับไปนอนเต็นท์นี่นี่นี่ไปทาเขาอยู่เต็นท์เด้อ นี่ค่ะ มาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ ของKUBOTAอู้ ไปเร็วแท้ค่ะคุณน่ะ เหยียบอย่างเดียวได้นั่นน่ะ คอยว่านี่เหยียบเตรียมตีนไปอย่างเดียวเลยเด้อค่ะนี่ บ่บ่บ่มีผ่อนบ่มีหยังเลยค่ะ แบบเสมอเลยเหยียบแบบเสมอแบบแบบบ่ผ่อนบ่หยังจังซี่นะค่ะ แบบเหยียบเสมอริบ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 ไปเลยนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยปาดแล่นทั้งถนนลาดยางเลยอู้แน่นอนแท้ค่ะ อู้จังซี่ก็บ่โดนแล้วนี่ไถผานพวนใบหกเอ่อไอ้ผานหกนี่คราวเดียวก็แล้วตัวค่ะนี่ โอ้พุ่นมาตัวนั้นไปแล้วค่ะพุ่น ไปไปไปถ่าเขาอยู่เต็นท์เด้อพุ่น สิไปแล่นนำก้นเขาเฮ็ดหยังไปถ่าอยู่เต็นท์พุ่น พุ่นค่ะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรมาตลอดขอบคุณหลายๆค่ะ อาจจะได้ยินเสียงลมรบกวนในเด้อค่ะเพราะว่าอยู่ทั้งรถหกล้อค่ะนี่ ขึ้นทั้งรถหกล้อถ่ายให้เมืองค่ะ เอาเอาติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามรับชมกันได้ต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ